สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพี่ๆเพื่อนๆครับ ในการประกวดคัดเลือกชิงรางวัลไก่พ่อพันธุ์สายพันธุ์ดีนะครับ เดือยเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอย่างหนึ่งครับที่เป็นตัวชี้วัด หรือตัวตัดสินนะครับ เรื่องของชัยชนะ หรือว่าเงินรางวัลที่เราจะได้มานะครับ ในสถานที่ประกวดนะครับ หรือคัดเลือกไก่พ่อพันธุ์สายพันธุ์ดี โดยทั่วไปเราก็จะเห็นไก่นะครับ มีอยู่สองกลุ่มนะครับที่มีเดือยนะครับ ได้แก่นะครับหนึ่งกลุ่มของไก่ประเภทเดือยยาวนะครับ ก็ที่เราเห็นทั่วไปนะครับ ก็จะมีการเรียกชื่อตามสิ่งที่เรามองเห็นใน ชีวิตประจำวันนะครับ ก็เช่นเดือยบางเดือยที่มีลักษณะคล้ายงาช้าง เรียกว่าเดือยงาช้างนะครับ เดือยของไก่บางตัวนะครับ ที่มีลักษณะคล้ายเข็ม เรียกว่าเดือยเข็มนะครับ หรือว่าไก่บางตัวมีลักษณะเดือยคล้ายๆกระสุน เรียกว่าเดือยกระสุนเหล่านี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือ กลุ่มของไก่ประเภท เดือยยาวนะครับ ส่วนกลุ่มต่อมานะครับ กลุ่มที่สองคือกลุ่มของไก่ประเภทเดือยสั้น หรือว่าไก่เดือยคุดนะครับ ก็คือคำว่าคุดก็คือมันไม่มีความยาวครับ เดือยมันคุดนะครับ เดือยมันสั้นนะครับ ที่เห็นในภาพนี้นะผมก็ต้องขออนุญาต คุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ที่ได้นำภาพนะครับ ไก่ของคุณพี่ครับที่ได้โพสต์ลงในเพจ เรียกเปลี่ยนนะครับ ไก่พ่อพันธุ์สายพันธุ์ดีนะครับนำมาลงเพราะว่า เดือย ชนิดนี้นะครับ ก็ค่อนข้าง นานๆเจอทีนะครับ หายากหรือว่ามันดูแล้วมันมีความเป็น มีความเป็นพิเศษนะครับ ก็เลยขออนุญาตมาลงนะครับ เพราะว่า เดือยประเภทนี้นะครับ ตามที่ผมไปค้นหาข้อมูล สอบถามจากท่านผู้รู้ ดูในอาจารย์หลายๆท่านที่ลงไว้ในโซเชียลนะครับ ก็มีชื่อเรียกว่าเดือยกรามช้างนะครับ เป็นเดือยที่ที่ผมว่าครับไม่บ่อยครั้งนะครับ ที่เราจะเจอเดือยแบบนี้นะครับ ส่วนทำไมถึงเรียกว่าเดือยกรามช้างนี้ผมขอวิเคราะห์นะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ จะถูกผิดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ อันนี้ก็สาเหตุที่เรียกว่าเดือยกรามช้าง ผมคิดว่านะครับ ลักษณะของเดือยมันน่าจะคล้ายๆฟันกรามนะครับ ฟันกรามนะครับ ส่วนที่บอกว่าทำไมต้องบอกว่าเป็นกรามช้างนะครับ อันนี้ จากการรีวิวนะครับของ พี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านครับที่มีไก่นะครับที่มีเดือยนะครับ ลักษณะนะครับที่เรียกว่าเดือยกรามช้างแบบนี้นะครับ ก็ให้ ทัศนะนะครับไปในทางเดียวกันว่าไก่ที่ มีเดือยกรามช้างนะครับ จะเป็นไก่ที่มีพละกำลังนะครับ มากนะครับ มีพลังมากนะครับ อ่าก็เหมือนช้างนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นไก่ที่ มีกำลังปีกดีนะครับ ก็คือบินแรงนะครับ บินดี นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เบอร์นะครับ เบอร์แข้งนะครับ เบอร์แข้งโตมากนะครับ อันนี้คือ ก็คือลักษณะพิเศษคือนะครับ มีพละกำลังดีบินดี แล้วก็มีเบอร์แข้งโตนะครับ เป็นไก่ที่มีเบอร์แข้ง นะครับ อันนี้ก็ เอามาตั้งชื่อนะครับ ให้กอบกับเดือยนะครับ ที่มีลักษณะนะครับ เป็นกรามก็ถ้าตั้งชื่อเข้ากับกรามช้างมันก็น่าจะทำให้ดู มีพลังมีความยิ่งใหญ่และมีความน่าเกรงขามนะครับ มากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ผม โดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เรื่องของเดือยกรามช้างนะครับ ส่วน เดือยชนิดนี้มันจะมีข้อดีข้อเสียไงผมก็ขอวิเคราะห์นะครับ โดยการส่วนตัวอีกนะครับ มาพูดถึงเรื่องของข้อดีนะครับ ของเดือยกรามช้างนะครับ ผมคิดว่าข้อดีข้อแรกมันน่าจะเกี่ยวข้องกับลักษณะของเดือยกรามช้างนะครับ มันจะมีจำนวนเดือยมากนะครับ อยู่ในภาพนี้ก็จะมีเดือยอยู่ข้างละประมาณห้าเดือยนะครับ ซึ่งแตกต่างจากประเภทเดือยยาวที่มีเดือยข้างละเดือยนะครับ อันนี้มีห้าเดือยก็จะมีเดือยที่ประกบกันนะครับ เมื่อมันประกบกันลักษณะอย่างนี้แล้วก็จะเป็นการป้องกันนะครับ หรือทำให้เดือยมีความมั่นคงแข็งแรงนะครับ ไม่โค่นล้มหักโค่นง่ายนะครับ หรือไม่โยกเยกง่ายนั่นเองครับ ก็คือเดือยมีความมั่นคงแข็งแรงนะครับ อย่างที่สองนะครับ ก็คือเวลาเรานำไก่นะครับ พ่อพันธุ์สายพันธุ์ดีที่มีเดือยลักษณะแบบนี้คือกลุ่มของเดือยคุดนะครับ คือเดือยกรามช้าง คือ ไก่มันมีเดือยสั้นแบบนี้แล้วนะครับ เวลานำไปประกวดนะครับ มันก็จะเป็นที่สนใจนะครับ ของไก่นะครับ หรือ พี่ๆเพื่อนท่านอื่นครับ ที่มีไก่ที่มีกลุ่มประเภทเดือยยาวนะครับ เข้ามานะครับ เข้ามาก็คืออยากร่วมประกวดด้วยมากนะครับ เพราะว่าเขาได้เปรียบเรื่องของความยาว แต่เราได้เปรียบเรื่องของ เดือยสั้น แต่มีจำนวนจำนวนเดือยเยอะนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวที่ดึงดูดให้นะครับ ให้มีไก่ตัวอื่นนะครับ หรือพี่ๆเพื่อนท่านอื่นที่นำไก่ประเภทเดือยยาว มาร่วมประกวดนะครับ แล้วก็จะทำให้เรามีผู้ร่วมประกวดเนี่ย ง่ายนะครับ ก็คือไม่มีผิดหวังนะครับ ในการที่เราจะนำไปประกวดนะครับ แล้วข้อที่สามคือข้อได้เปรียบคือเนื่องจาก ไก่ประเภทกลุ่มของ เดือยสั้นนะครับ หรือว่าเดือยกรามช้างแบบนี้ครับ คือถึงแม้ว่าเขาจะมีอายุเยอะขึ้นไป เดือยเขาก็จะไม่ยาวไปกว่านี้นะครับ มันก็เป็นผลดีในเรื่องของนะครับ เวลาเรานำไปไก่ไปประกวด ชิงรางวัลนะครับ เราก็มีโอกาสที่จะเจอนะครับ ไก่ที่มีอายุน้อยกว่านะครับ บางตัวนะครับที่อาจจะเป็นกลุ่มของไก่ประเภทเดือยยาวครับ ก็อยากจะมาเข้าร่วมประกวดกับเรา เพราะว่าเขา นะครับ ถึงแม้แม้ว่าจะมีอายุน้อยกว่า แต่เขาได้เปรียบเรื่องของความยาวของเดือยนะครับ เขาก็อยากเข้าร่วมประกวดนะครับ แต่เราก็จะได้เปรียบเรื่องของ อ่าประสบการณ์นะครับ เรื่องของชั่วโมงบินนะครับ เรื่องของกระดูกนะครับที่อาจจะเรียกว่ามีความเก๋ามากกว่า อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นข้อดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็มีสามข้อประมาณนี้ครับ ที่ผมคิดว่ามันเป็นข้อได้เปรียบ ส่วนข้อเสียก็คือมันก็น่าจะเกี่ยวข้องกับอย่างเดียวก็คือว่ามันมี เดือยที่ไม่ยาวนะครับ เมื่อมีเดือยที่ไม่ยาวแล้วนะครับ เวลาเราไปประกวดนะครับ ไป เจอนะครับ ไก่ที่มีเดือยยาวนะครับ เขาก็จะมีข้อได้เปรียบนะครับ อันนี้คือข้อเสียเปรียบนะครับ ก็คือเรื่องของไก่นะครับ ที่มีเดือยประเภทกรามช้าง เดือยจะสั้นจะเสียเปรียบนะครับ ส่วน จะเก่งไม่เก่งอย่างไร อันนี้มันก็ไม่สามารถ การันตีตอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าตามที่ผมนะครับ ไปดูข้อมูลนะครับ ที่ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ บางท่านได้รีวิวนะครับ ของไก่ที่มีเดือยลักษณะเป็นกรามช้างนี่เขาก็บอกว่า เป็นไก่ที่บอกว่ามีพลังงานมากนะครับ บินดีนะครับ มีเบอร์แข้งโตนะครับ เวลาไปประกวดนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอไก่ ที่มีกลุ่ม เป็นของกลุ่มประเภทเดือยยาวนะครับ ก็ได้รางวัลกลับมานะครับ อันนี้คือเป็นผลงานนะครับ ของพี่ๆเพื่อนที่มี ไก่ประเภทเดือยกรามช้างนะครับ หรือบางท่านที่อาจจะมีไก่ประเภทเดือยยาวนะครับ ไปประกวดไปเจอไก่ประเภทเดือยกรามช้างนะครับ ก็อาจจะ เป็นฝ่ายที่เดือยกรามช้างได้รางวัลกลับมา ท่านก็คงจะรู้ ดีว่าเดือยกรามช้างเป็นอย่างไรนะครับ แต่ส่วนใหญ่ นะครับที่ คนที่มีเดือยไก่เดือยกรามช้างก็จะให้ ข้อมูลไปในทางเดียวกันว่าไก่ที่มีลักษณะเดือยแบบนี้จะเป็นไก่เก่งนะครับ อันนี้เก่งไม่เก่งผมก็ไม่สามารถจะไปยืนยันว่านะได้ว่ามันเก่งทุกตัวนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับก็ให้ความเห็นนะครับไปแนวทางกันว่าเป็นไก่ที่เก่ง นะครับสำหรับเดือยกรามช้างนะครับ ถ้าให้เปรียบนะครับเดือยนะครับ ประเภทเดือยยาวกับเดือยสั้น นะครับ ถ้าเป็นเดือยยาวก็ ก็เปรียบก็จะคล้ายๆเหมือนตะปูนะครับอ่าอันนี้ตะปูนะครับ ส่วนไก่ประเภทเดือยสั้น เช่นเดือยกรามช้างก็น่าจะเหมือนค้อนนะครับ ซึ่งค้อนกับตะปูมันก็อาจจะมีทั้ง ความเหมือนแล้วก็ความคล้ายกันนะครับ อาจจะมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันออกไปนะครับ มันก็แล้วแต่นะครับ คนที่ได้ครอบครองนะครับ อันนี้มันก็สามารถไม่สามารถบอกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าไก่จะเก่งไม่เก่งนะครับ มันก็มีองค์ประกอบหลายองค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สายเลือดนะครับ เรื่องของอะไรหลายอย่างที่เป็นองค์ประกอบร่วมกัน แต่เดือยนะครับ ก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่จะเป็นตัวตัดสินหรือชี้วัดเรื่องของชัยชนะหรือรางวัลที่เราจะได้มานะครับ พี่ๆเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับกับ เดือยกรามช้างช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เป็นอย่างสูงครับที่เกียรติติดตาม รับชมคลิปมาโดยตลอดนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางการเดินทาง สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆ โชคโชครวยๆมันหมานขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ